ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับบูธ MG Chaiyaphum ค่ะ วันนี้นะคะเรานำรถ สาม รุ่น สาม แบบ สาม สไตล์นะคะ มาจัดแสดงโชว์นะคะ ณลานอเนกประสงค์นะคะโรบินสันไลฟ์สไตล์ค่ะ ระหว่างวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจกำลังมองหารถใช้งานอยู่สามารถมาพบกับเราได้ที่บูธ MG ที่แห่งนี้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นอะไรแนะนำบ้างไปชมกันเลยค่ะ
โปรโมชั่น All New เอ็ม จี ห้า ดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับชุดแต่งรอบคันกันไปเลยค่ะ
จอง MG แซด เอส วันนี้ ขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมชุดแต่งรอบคันมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ โปรดีขนาดนี้เรียกกันหน่อยนะครับ
โปรโมชั่นกระบะแคปดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าประวัติดี ฟรีดาวไปเลย พร้อมขับฟรีอีก เจ็ดสิบ วัน
ค่ะและจองในงานนะคะ ได้รับเสื้อแจ็คเก็ตสุดชิคนะคะจาก MG Chaiyaphum อย่าลืมจับจองมาเป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ บ๊ายบาย